น้ำผึ้งขม เมื่อความรักของปุริมและโรส แปรสภาพจากกุหลาบสีหวานแห่งรสรัก กลายเป็นกุหลาบที่เต็มเปี่ยมไปด้วยหนามแหลมแห่งความเจ็บปวด เขาเก็บความรู้สึกทรมานของหนามแหลมที่ทิ่มแทงใจเอาไว้ตลอดหลายปี เพาะบ่มเป็นเกสรแห่งความชอกช้ำหลอมเป็นน้ำผึ้งรสขมที่พร้อมจะทำลายศัตรู จนกระทั่งได้พบกับกังสดาลลูกสาวของโรส ปุริมไม่รอช้าที่จะหยิบเอาหนามแหลมที่อาบน้ำผึ้งในอดีต ออกมาเป็นอาวุธในการแก้แค้นสองแม่ลูกในทันที แต่แล้วปุริมก็พ่ายแพ้หัวใจตนเอง แพ้ความดีความใสซื่อของกังสดาลผู้ซึ่งเป็นลูกสาวของผู้หญิงที่เคยได้ฝากแผลใจไว้กับตนเอง ปุริม พิษณุการ นักธุรกิจหนุ่มใหญ่ที่ฝังใจเจ็บกับความรักครั้งก่อนกับโรสที่ทำให้ชีวิตแทบพังทลาย ปุริมจึงกลายเป็นคนที่มองผู้หญิงเพียงของเล่นเท่านั้น โรสกลับมาพบกับปุริมอีกครั้ง เธอกลายเป็นแม่ม่ายลูกติด แถมด้วยอาการติดสุราขนาดหนัก และกำลังขัดสนถึงขนาดยอมขายกังสดาลลูกสาวให้เป็นเมียของปุริม กังสดาลมาอาศัยกับปุริมโดยที่จวงจันทร์ม่ายสาวใหญ่ที่มีศักดิ์เป็นพี่สะใภ้ของเขาไม่เห็นด้วย เพราะจวงจันทร์นั้นแอบมีใจให้กับปุริมน้องชายของสามีตนเองนั่นเอง กังสดาลไม่มีทางเลือก จึงจำต้องทนอยู่ และเมื่อเวลาผ่านไป ปุริมพบว่ากังสดาลไม่มีอะไรเหมือนโรสแม่ของเธอเลย ความพยายามจึงเริ่มเสื่อมคลายลงและก่อตัวเป็นความรัก และขณะเดียวกันเจน ลูกชายคนเดียวของจวงจันทร์ก็ตกหลุมรักกังสดาลเช่นกัน ปุริมจึงไล่สองแม่ลูกออกจากบ้านทำให้จวงจันทร์ยิ่งรู้สึกแค้นเคืองกังสดาลจึงพยายามทุกวิถีทางเพื่อจะกำจัดให้กังสดาลออกไปจากชีวิตของปุริม กังสดาลจึงหลบไปพักอยู่กับญาติที่ต่างจังหวัด ปุริมแอบมาดักพบกังสดาลและเข้าใจผิดว่าเธอกำลังมีรักใหม่กับกรกิจผู้เป็นอา และขณะเดียวกันทำให้เขาได้พบกับแสงดาว หญิงสาวผู้เชื่อมั่นในความรัก ผู้เปรียบเสมือนอาของกังสดาล ทั้งสองคบหากันอย่างเปิดเผย แต่ปุริมยังหาโอกาสพบกับกังสดาลอีกเช่นเคย จนเธอไม่อาจห้ามใจตนเองได้อีก และยอมอยู่กับปุริมอย่างหลบๆซ่อนๆ เมื่อความลับเปิดเผย ทุกคนต่างโกรธเคืองกังสดาล แต่แสงดาวกลับระงับอารมณ์ได้จนน่าแปลกใจ อีกทั้งยังพากังสดาลไปช่วยเตรียมการแต่งงาน ที่ทุกคนเข้าใจว่าเป็นพิธีระหว่างปุริมกับแสงดาว แต่ในการ์ดเชิญกลับเป็นชื่อของกังสดาลตามแผนของทั้งคู่ที่แกล้งคบกัน เพื่อให้กังสดาลแสดงความรู้สึกที่แท้จริงออกมา จวงจันทร์ทราบข่าวนี้ถึงกับโรคหัวใจกำเริบและเสียชีวิตในที่สุด ปุริมและกังสดาลเริ่มต้นชีวิตคู่อีกครั้ง ด้วยความรักและบริสุทธิ์ใจของทั้งสองฝ่าย